อิมแพ็ค Exhibition Management จัดงาน Smart Heart Present Thailand International Pet Variety Exhibition สองพันยี่สิบห้า มหกรรมสัตว์เลี้ยงสุดยิ่งใหญ่จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบห้า ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสอง ตุลาคม ณ อาคาร เจ็ดถึงแปด ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ภายใต้ธีม ANNYEONG เพื่อนรักตะลุยเกาหลี
จริงๆแล้วเนี่ยงาน Pet Variety เนี่ยเป็นงานที่ได้จัดติดต่อกันมานานมาก และเราก็มั่นใจว่าจะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยน ในเรื่องของความรักและก็ความผูกพันของอาคนนะคะแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรา วันนี้เรามีสัตว์เลี้ยงทุกประเภทไม่ใช่เพราะแค่มีสุนัขหรือว่าแมวเท่านั้น แต่เรายังมีปลาสวยงาม เรายังมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นสัตว์ exotic เรามีความสามารถของคนทั้งหลายคนนะคะที่จะมาโชว์ เรามีร้านค้าประมาณ สองร้อยห้าสิบ ร้าน ซึ่งได้นำสินค้ามาลดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะที่ทั้งมีสัตว์เลี้ยงของตนเองทุกประเภท หรือยังไม่มีและกำลังมองหาว่าเอ๊ะเราจะเลี้ยงอะไรดีเนี่ยมาเที่ยว Impact เมืองทองธานี ในวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะคะ
งาน Smart Heart Present Thailand International Pet Variety Exhibition สองพันยี่สิบห้า เป็นมากกว่างานแฟร์ แต่เป็นไลฟ์สไตล์ Pet Exhibition แบบครบวงจร ที่รวบรวมสินค้า บริการ กิจกรรม และโซนสัตว์เอ็กโซติกหายาก เพื่อตอบโจทย์ทั้ง Gen Z Pet Parents ครอบครัวคนรุ่นใหม่ และกลุ่ม Exotic Lovers ที่กำลังขยายตัวในไทย